สวัสดีครับ ผมนายสิรวิชญ์ แก้วเกิดนะครับ หรือครูวิทย์นั่นเองนะครับผม ผมสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับผม ในวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก็คือหัวข้อของทฤษฎีพีทาโกรัสครับผม ทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยครับวันนี้เราจะได้รู้ถึงว่า ที่มาของทฤษฎี มาจากไหนใครเป็นคนคิดค้น ก็ถ้าให้นึกถึงนักคณิตศาสตร์ที่สำคัญนะครับ นักเรียนนึกถึงใครกันบ้างครับผม จะมีอาร์คิมิดีส ออยเลอร์ ยูคลิด เซอร์ไอแซค นิวตัน ทุกคนที่ผมกล่าวมาใน เมื่อกี้นะครับ ก็คือจะเป็นบุคคลสำคัญที่มีผลต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเราทั้งสิ้นเลยครับ เขาก็จะคิดค้นทฤษฎีต่างๆ ให้เราได้เรียนกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมขอยกนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งก็คือ พีทาโกรัสนั่นเองครับ เพราะว่าอะไรผมถึง ขอยกนักคณิตศาสตร์ท่านนี้ขึ้นมา พีทาโกรัสนะครับ มีผลงานการคิดค้นด้านคณิตศาสตร์ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทฤษฎีของสามเหลี่ยม มุมฉาก หรือทฤษฎีจำนวนตัวเลขนะครับ ก็เกิดขึ้นจากพีทาโกรัสเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวประวัติเขาจะเป็นยังไงเราไปเริ่มดูกันเลยครับผม